สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนนะคะ มื้อนี้หิมะตกนะคะ เดี๋ยวสิพามากินข้าวท่ามกลางหิมะนะคะ หิมะกำลังตกค่ะ ภาพอาจจะเบลอแน่นะจ๊ะ เพราะว่ามันบ่มีแสงค่ะ หิมะตกแบบ อุ๊ยกำลังงามเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเฮามากินข้าวกันเลยนะคะ มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวมานำนะคะ ข้าวเหนียวอยู่ในกล่องนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็มีลาบหมูนะคะ ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งมาใหม่ๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเย็นไปแล้วแหละ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ หิมะตกค่ะ อุ้ยเราต้องปิดกล่องข้าวไว้นำนะคะ กองเขานะคะ ทางอีสานพูดกองเขานะคะ เป็นคนอีสานค่ะ มาอาศัยอยู่ประเทศ Greece กับแฟนจ้ะ มีลูกนำกันหนึ่งคนนะคะ ลูกชาย มื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ขยับตัวแห้งบ่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแสงหายนะคะ <laughs> เนาะ มื้อนี้เป็นคลิปแรกของอ้อมนะคะ ซอยฝากติดตามนำแน่เด้อค่ะ ให้กำลังแรงใจอ้อมนำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีผักกาดนะคะ ผักกาดขาวมีชีหอมนะคะ อันนี้ผักส่วนมากสิปลูกเองนะคะ หน้าร้อนนี่ก็สิปลูกผักค่ะ ปลูกผักกินเอง ปลูก ปลูกผักขายนำนะคะ ก็มีอ่าสลัดนะคะ มีคะน้าค่ะ คะน้าปลูกเองคือกัน ยังบ่ได้ใหญ่หิมะมาก่อนนะคะ มีแตง มีแครอทนะคะ โอเค ลงมือกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวจกข้าวคำใหญ่ๆก่อนนะคะ <laughs> ผู้ใดอยากก็มากินนำกันเด้อค่ะ กินผู้เดียวนะคะ สังเกตเบิ่งอ่าเกล็ดหิมะนะคะ ติดอยู่บนหัวนะคะ <laughs> มาค่ะ มากินเผ็ดเผ็ดเด้อค่ะ นี่ค่ะ คำแรก คำแรกให้พี่ให้น้อง ให้เพื่อนๆทุกคนกินนำกันค่ะ มาค่ะ กินไป กินไปคุยไปนะคะ สดขนาด <laughs> คนก็สด ผักก็สดนะคะ คนสดนี่หมายถึงว่าเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่ช่อง YouTube นะคะ อืมแซ่บอืม คำแรกก็เผ็ดนะคะ อืม หิมะ หิมะตกก็ตกไป เฮาก็กินไปเนาะ นะคะ อ้อมก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่อง การตัดต่อวิดีโอปานใดนะคะ การปรับแสงการอิหยังก็ ยังบ่ทันรู้เรื่องค่ะ จั่งใดก็ ติดตามอ้อมไปเรื่อยๆนะคะ จะค่อยปรับปรุงช่องไปเรื่อยๆค่ะ ผักหลายๆค่ะ ผักสลัด อืม ผักคะน้าขอโทษค่ะ ผักคะน้า ที่จริงแล้วอยากให้เห็นวิวข้างหลังนำนะคะ แต่ว่าพอดีหิมะตกอยู่ค่ะ มันก็เลย มันเลยขาวไปหมดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ ให้หิมะ ตกแล้วเรียบร้อยแล้วฟ้า ฟ้าใสก่อนนะคะ จะขึ้นมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ มองลงไปข้างล่างนี่สวยมากเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านข้างล่างค่ะ มากินนำกันค่ะ ใส่ใส่ภาษาบ้านๆเฮานะคะ อย่าถือสาเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งบนหัว <laughs> บนหัวว่ามัน ว่ามันคนเป็นรังแคเนาะ <laughs> พามากินเอาบรรยากาศหิมะตกซื่อๆค่ะ อาจจะกินบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ อืม บรรยากาศดีนะคะ เฮามานั่งอยู่ตรงกลางหิมะแท้ๆแล้วมันก็บ่บ่ค่อยเอ่อ บ่ค่อยสิหนาวจัดปานใดนะคะ อืมขออภัยค่ะ เวลาเผ็ดยามใดน้ำมูกก็สิไหลบัดนั้นโลดนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่ด้วยค่ะ เสียงหมาเสียงหยังสิล่ะค่ะ เขาคนเขาย่างแล้วหมาก็เห่า น้ำมูกไหลค่ะ ขอโทษค่ะ อืม จักมันหนาวหรือจักมันเผ็ดนะคะ ร่วมกัน <laughs> หนาวแต่ว่าก็บ่ถึงกับหนาวจัดนะคะ อืม แตงน้อยค่ะ ทาง Greece เขาส่วนมากเขาจะกิน แตงน้อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ตอนนี้อ้อมอาศัยอยู่ประเทศ Greece นะคะ ปั้นข้าวเหนียวอีกกัน รู้สึกว่าหิมะเริ่มตกแห้งขึ้นนะคะเนี่ย ด้านหลังอ้อมนี่ชันลงไปนะคะ คันอ้อมขยับอีกนิดนึงนะ กลิ้งตกเขาค่ะ <laughs> เป็นหยังคือมานั่งอยู่หม่องมันอันตราย อ่า เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นโขดหินนะคะ แล้วก็หิมะตก อืม แล้วก็มันพอดีกับหม่องว่าง ว่างจานกับข้าวเฮานะคะ ก็เลยมาเลือกหม่องนี้นะคะ นั่งอยู่ซื่อห้ามขยับนะคะ เดี๋ยวตกไปข้างหลัง <laughs> ผักแช่แข็ง ผักแช่หิมะ หิมะตกกะสิมาเล่นทุกปีอะค่ะ อืม อยู่ในหมู่บ้านที่อ้อม เอ่อ อาศัยอยู่นะคะ หิมะตกเลยค่ะ แบบว่า อยู่บนเขาเลยค่ะ หิมะตกทุกปีค่ะ มีปีนี้แหละค่ะ มาช้านะคะ กินไปเว้าไปนะคะ คลิปแนะนำตัวนะคะ คลิปนี้ เปิดคลิปใหม่ด้วยลาบหมูนะคะ ท่ามกลางหิมะ <laughs> เป็นคนชอบอ่า เป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะ งามบ่งามบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ถ่าย เป็นคนชอบ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บไว้เมืองค่ะ ลงเฟซพร้อมค่ะ ชอบไลฟ์สดนำค่ะ อยู่เฟซนะคะ ก็เลย ตกมาปีนี้ เริ่มยาวมาจากปีที่แล้วนะคะ โควิดเข้าเนาะ ทุกคนก็เดือดร้อนกันไปหมดแล้ว ก็เลย ตกมาปีสองพันยี่สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะคะ ก็เลยอยาก ทำช่องเป็นของตัวเองนะคะ ก็เลย เริ่มสมัครสมัครเมื่อวานนี้นะคะ เสียงระฆังที่โบสถ์ค่ะ โบสถ์อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ อยู่ข้างหลังอ้อมนี่แหละ ถ้าเกิดมามันบ่มีหิมะก็สิมองเห็นชัดเลยค่ะ หมูหมักนะคะ หมูเฮาหมักก่อนค่ะ หมักแล้วก็ อ้อมหมักด้วยเอ่อ เบกกิ้งโซดานะคะ คันหมูมันเป็นเนื้อหมูที่ว่าบ่บ่แม่นหม่องที่มันเอ่อนุ่มนะคะ ถ้ามันเป็นอ่าหมูที่มันส่วนที่มันเหนียวเฮาก็หมักก่อนค่ะ หมักไว้คืนนึงแล้วก็ เฮาจั่งเอามาล้างน้ำออกแล้วก็ เอามา ทำเป็นอาหารเฮานะคะ สำหรับคลิปแรกก็ เอาสิบกว่านาทีนิดๆกับพ่อนะคะ อ่าขอโทษค่ะ มัน มันเผ็ดนำนะคะ <laughs> เก็บอาการซื่อๆมันเผ็ดแห้งอยู่ค่ะ บักพริกนี่เป็นบักพริกที่เฮาปลูกเองของไทยเฮานะคะ เอาพันธุ์มาจากเมืองไทยแล้วก็มาปลูกเองค่ะหน้าร้อนนี่สิปลูกสวนเดี๋ยวก็สิได้อ่า เอาคลิป สวนมาให้เมืองนะคะช่วงช่วงช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะอีกบ่กี่เดือนค่ะ ทำเอง ทำเองหมดซุอย่างนะคะ ทำเองปลูกเองหมดซุอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ อ้อมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ก็ขอฝาก กดไลค์ กดติดตาม ช่องของอ้อมให้นำเด้อค่ะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้นำนะคะช่วงที่ ช่วงหลังๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะลงชื่อช่องให้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็สิเล่น อ่ากับหิมะไว้ก่อนนะคะ กำลังตกแฮงเลยค่ะ สังเกตเบิ่งตรงข้างบนผมนะคะ ค่ะ คันไผอยู่ใกล้ก็มาเล่นนำกันเด้อค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ช่วยติดตาม อ่า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ